รอดมาได้ 7 ตัวครับ จากไข่ 10 ฟอง เบิ่งเอาเด้อซุมเจ้า รอดมาได้จริงๆ 10 ตัวครับ จากไข่ 10 ฟอง ที่เหลือนี่มันจะโดนมดเจาะพี่น้องก็เป็นแต่ละต้นเนาะ ต้องแยกออก แต่ถ้าไม่แยกออกเนี่ยรู้สึกว่าตายครับ ตายทุกตัว แม่กับพี่บ่าพี่บ่อ นี่ดูครับ นี่หนังหน้าแม่มัน เบิ่งลูกก็เป็น มันคอกแรกด้วย ดูเอาชัดเจนครับ นี่เบิ่งเอาเด้อซุมเจ้า นี่แม่มัน อันนี้ต้องแยกออกครับ แยกออกให้ชัดเจนเลย ให้เห็นชัดเจน นี่เบิ่งเอาซุมเจ้านี่ รอดูครับว่ามันจะโตขนาดไหน ที่เห็นนี่ก็จะเป็นสีเหลือง อาจจะเป็นสีขาว ดำมันก็ดำไง โอเค ขอบคุณครับกับการติดตามรับชม ขอบคุณครับ